สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับวันนี้ผมจะมา มาเที่ยวตลาดเจ้าพรหม Ayutthaya กันนะครับผมก็ ไม่ได้ไปไม่ได้เคยเห็นครับ นี่มานั่งชมวิวกันสักพักหนึ่งก่อนครับเพราะว่า แถวนี้เป็นแถวศักดิ์สิทธิ์นะนี่ เป็นไง นี่เข้ามาเดินเที่ยวกันดูครับ <laughs> สถานที่นะ นี่ชมวิวเรือนะครับ เอาประมาณร้อยนาที อ๋อบอกว่าเขาจะขายบ้านด้วยอ่ะ อยากซื้ออยากอยู่นะ แต่ว่า ก็ยังไงก็ตามนะครับว่า แถวนี้ก็แคบอยู่นะ นี่เรือ สำรองนะฮะ ก็โอเคคลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพราะว่า ตอนเที่ยว เออ แม่น้ำเจ้าพรหม นะ แถวนี้ไม่ค่อยลงนะ พอลงปุ๊บก็ ไปแค่นี้ แถวนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ เรียกว่านี่ตามชมวิวเลยฮะอืม มีเรือขนาดใหญ่สัญจรไปมานะ ก็เข้ามาเดินเนี่ยมีคนมีคนมันมาเดินเนี่ย เดินชมวิวไปเออก็ดีนะ ก็ ชมวิวสวยๆนะฮะ เอาสักสองนาที นี่ภาพบรรยากาศดีนะฮะ แต่ว่ามันก็แถวนี้ นี่ตอนเดินเรือและไอ้เรือหนึ่ง นี่แถวเรือแม่น้ำ วิวสวยนะ <laughs> อันนี้แถวไม่รู้เหมือนกัน นะ มีเรือไปมาด้วยเห็นไหมเรือจิ๋วนึงฮะ ถ้าคลิปของเรามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง YouTube Vbaseone ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ